พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้ารถวีโก้ตอนเดียวมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ไฟหน้าเราถอดไปขัดนะครับผม ถอดไฟหน้าไปขัดให้สวยนะครับ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์แปด นะครับ เครื่อง สองพันห้า เดิมๆนะครับ เลขเครื่อง เลขตัวถังตรงนะครับ คันนี้ปี ศูนย์แปด เลขคัสซีหลังแล้วนะครับ วีโก้ตอนเดียว อ่า มีเสริมแหนบให้ด้วยนะครับ ยางหลังเป็นยางบรรทุกของมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ล้อหน้าก็ใส่แม็กมานะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่หารถตอนเดียวเอาไปบรรทุกของนะครับ ลองชมคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่ครับยางหลัง เอ็กซ์ ซี ดี ของมิชลินนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นขอบ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นขอบสิบ ยางปียี่สิบนะครับผม ขอบสิบสี่นะ อ่า ยางตัวนี้แพงนะครับ เส้นหนึ่งน่าจะประมาณเกือบ ห้าพัน นะครับ อ่า ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สภาพยังดีนะครับ ใช้งานได้ ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายสวยไม่มีแตกนะครับผม ฝาท้ายปิดเปิดได้ปกตินะครับ เปิดฝาท้ายให้หน่อย คันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ สีสันยังดูดีมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับผมเนี่ย ฝาท้ายเอาไปขนของกัน แม็กไลเนอร์ก็ยัง ยังสวยนะครับผม อ่า คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อ่า เนี่ยครับ อ่า รีวิวกันให้ดู นี่ ยางหลังดอกลึกๆยังใช้งานได้อยู่นะครับผม ยางนะ เสริมแหนบให้นะครับ นี่เอาไปบรรทุกกันเลย บรรทุกกันเลย จุจุไปเลย ตัวนี้เป็นปี ศูนย์แปด เลขคัสซีหลังนะครับผม ไฮลักซ์ คันนี้ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดปี หกหก นะ แต่ราคานี้เราต่อภาษีให้ด้วยนะครับผม ต่อภาษีพรบให้ใหม่ แล้วก็โอนให้ฟรีด้วยนะครับ ราคานี้ อ่า ขายราคานี้โอนให้ฟรีต่อภาษีพรบให้ด้วยนะครับผม อ่าจบที่เราเบาที่สุดนะครับทำให้จบครบทุกอย่างไปเลย เดี๋ยวคันนี้ เอ่อแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองให้นะครับอ่าแถมให้ไปด้วย คันนี้รถได้เดิมนะครับ เลขคานหน้าเดิมนะ นี่ เลขคานหน้าเดิม นี่นะครับ แอล อาร์ ก็ยังอยู่นะครับ เพจเดิมนะ แต่ก็ลางๆแล้ว อ่าเพจเดิมนะครับผม คอจิ้งหรีดสวยนะครับนี่ คอจิ้งหรีดสวยนะครับ นี่ ซุ้มล้อก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะ ซ้ายขวา เนี่ยคอจิ้งหรีด สวยๆนะครับ เดิมนะรถไม่มีโดนนะครับ อ่ารถไม่มีโดนหนักนะครับ อืมไฟหน้าเราถอดไปขัดให้นะครับ อ่าถอดขัดให้อย่างดีเลยเนี่ย ดูถอดให้ดูเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆเนี่ย ได้ดูกันสดๆเนี่ยเนี่ยครับ รถเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ อ่ารถไม่มีผุนะครับคัสซีสวยทั้งเส้นไม่มีผุไม่มียามนะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเห็นไหมนี่ นี่ ดีเหมือนกันนะครับถอดให้ดู อ่าราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฝากระโปรงนะครับ นี่ ฝากระโปรง ฝากระโปรงน่าจะไม่เดิมนะครับ ฝากระโปรงไม่เดิมนะครับ อ่า ดูแล้วไม่เดิมนะครับน่าจะเปลี่ยนมา คันนี้อาจจะมี เคยแตะหน้ามานิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะมีนิดนึงนะครับ แล้วช่างเนี่ย ฝากระโปรงเนี่ย ขี้เกียจเคาะก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ไปเลยง่ายกว่านะ นี่ฝากระโปรงไม่เดิมนะครับ อ่าแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะ อ่ารายละเอียดแจ้งให้ดูให้ทราบกันนะครับอ่าฝากระโปรงผมดูแล้วน่าจะไม่เดิมนะครับ แต่แต่คานหน้าอะไรเดิมนะครับผม เครื่องก็แห้งๆไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับเครื่องแห้งๆ ปกติจะมีฝาครอบเอ่อ คำว่า ดี โฟร์ ดี นะครับแต่คันนี้ไม่มีมานะครับแต่คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย อ่าเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำ ใครหาวีโก้ตอนเดียวอยู่ ลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวดูภายในนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับผม นี่แผงประตูสวยๆนี่ แผงประตูสวยนะครับ พวงมาลัยสามก้านเดิมๆเบาะขาดนะครับผมเบาะมีขาดนะ นี่ครับเบาะมีขาดนะครับ สติกเกอร์ ยังอยู่ครบนะครับผม เบาะข้างคนขับ มีรอยแตกนิดนึงนะครับมีรอยแตกนิดนึงนะครับตรงโน้นนะอ่า นี่ คอนโซลสวยนะครับผมคอนโซลสวยนี่ เปิดองค์เปิดแอร์อะไรก็ยังสวยอยู่ ช่องแอร์ก็สวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม นะนี่ คอนโซลด้านบนไม่มีแตกไม่มีพังนะครับ หลังคาสวยนะครับหลังคา หลังคาสวยนะครับผม อ่ะ ด้านหลังคนขับนะครับ สวยเดิมนะครับ นะไม่มีการทำสีไม่มีอะไรเลยรถได้เดิมนะครับผม เบาะก็พับได้ปกตินะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยเปิดแอร์แล้วแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้ปกตินะ หัวเกียร์สวยๆเดิมๆเลย นะเอาไปใช้งานครับ สายบรรทุกนะครับเนี่ย เดิมๆนะครับ ไม่มีแตก ฟังเสียงเครื่องกันครับ อ่าคอมแอร์ตัดปกตินะครับเสียงคอมแอร์ตัดนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับผม พวงมาลัย power เดิมๆนะครับ อ่า วีโก้ตอนเดียว ถ้าเป็นรุ่นแรกๆจะมีบางรุ่นนะครับที่ไม่มีพวงมาลัย power นะครับ อ่าเคยมีเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะครับไม่มีพวงมาลัย power ซื้อมาติดตั้งเองก็โอ้ สู้ของเดิมไม่ได้นะครับ อ่าคันนี้เครื่องเงียบนะครับเนี่ยเครื่องเงียบๆเลย ไม่มีไอนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดีอยู่นะครับ อ่าเอาไปบรรทุกของ ให้ลูกน้องใช้งานในไซต์ในแคมป์คนงานก่อสร้างก็โอเคนะครับสะดวกสบาย ราคาก็ จับต้องได้นะครับ นี่ นี่ครับ เบาะตรงนี้มีแตก อ่า นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็แตกนิดนึงไม่น่าเกลียดนะ แต่เป็นเบาะเดิมนะครับ เป็นเบาะเดิมของวีโก้เลย ตอนเดียว เนี่ย เป็นเบาะเดิมๆของเขาเลย นะ ดูจากสภาพก็เป็นรถตอนเดียวที่ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากนะครับ อืม ที่วางแก้วฝั่งนี้ก็ยังสวยสมบูรณ์ดีนะ นี่ เก็บของตรงนี้ก็ใช้งานได้ล็อกได้นะครับ เนี่ย ส่วนมากตรงนี้จะแตกนะครับ เบิกใหม่หลายตังค์นะครับ เบิกใหม่น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ นี่ มันจะเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ ถ้ามันแตกมันต้องเปลี่ยนยกอันนะครับ เบิกใหม่แพงนะเนี่ย สองพัน กว่านะครับ ของมือสองก็น่าจะเป็นพันนะครับ พันกว่าแต่หายากนะครับ นี่ นี่ อันนี้ใช้งานได้ นี่ล็อกเก็บของได้นะครับ กระจก อันนี้กระจกของเอ่อมองหลังนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งให้นะ อ่า เดี๋ยวติดตั้งให้นะครับ มันหลุดนะ อ่า นี่ อันนี้เก๊ะเก็บของล็อกได้ปกตินะครับผม นี่ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย แอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะ รถโครงสร้างได้เดิมนะครับ นี่ โครงสร้างเดิมนะครับผม ดูด้านหลังฝั่งนี้ นี่ ด้านหลังฝั่งนี้ก็สวยนะครับ นี่ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลย นี่ครับ ดูเม็ดอาร์คโรงงาน เดิมๆนะ เอาไปใช้งานกันครับผม ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอน พร้อมต่อภาษี พร้อมต่อพรบ นะ แล้วก็แถมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผม ถ้าอยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่น เรามีบริการส่งให้ฟรีนะครับผม แต่ถ้าอยู่ไกลเราก็ต้องขอค่าจัดส่งนะครับผม นี่ประตูนิ่มๆนะ ประตูปิดสนิท นิ่มดีนะครับ นี่กระบงกระบะนี่ บางๆเคาะให้ดูบางๆ กระบะเดิมนะครับเนี่ย กระบะเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย เนี่ย นี่ครับ เดิมๆคัสซีสวยนะครับ คัสซีสวย อืม คัสซีสวย เนี่ย นะครับ บางๆ บางๆ อ่า ใครหารถบรรทุกใช้งานนะ รถตอนเดียว นี่ เดิมๆนะครับ เดิมๆ รายละเอียดของรถเจ้าวีโก้หัวเดียวเครื่อง สองพันห้า นะครับ ปี สองพันแปด นะครับผม อ่า รถจดทะเบียนปี ศูนย์แปด แท้นะครับ นี่ประตู ไม่ตกนะครับประตู เสียงเครื่องเพราะๆนะครับผม หลังคงหลังคาสวยนะครับคันนี้ กระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ อ่า ระบบไฟสมบูรณ์ติดครบทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวขัดไฟหน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบ รอเลย นี่ภาษีขาดนะครับปีหกหกแต่เราต่อให้โอนให้เรียบร้อยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิกัด จี พี เอส พ่อบุตรรถบ้านนะครับ เจอเลย อ่า และเรายังรับซื้อ รถยนต์มือสองด้วยนะครับอ่า ใครอยากขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมอยู่ในเขตภาคอีสานหรืออยู่ที่ไหนก็ลองเช็คราคาสอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับ และทางเรายังรับซื้อซาก รถยนต์มือสองที่จอดไม่ได้ใช้งานนะครับ อ่า รถซากที่จอดไม่ไม่ได้ใช้งานนะครับ จะเป็นรถเก๋งรถกระบะ เราก็รับซื้อนะครับ ลองเช็คราคากันเข้ามาดูได้นะครับผม อ่า เรารับซื้อถึงที่นะครับผม รายละเอียดอื่นๆของรถคันนี้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ แลก ไลน์วิดีโอคอลดูรถได้นะครับ อยากดูตรงไหนส่วนไหนของรถคันนี้นะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับผมอ่า ราคาก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้าง พร้อมโอน พร้อมต่อภาษีพรบภาษีสองปีต่อให้ครบจบหมดพรบต่อให้แล้วก็แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับผมอ่า อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นเราส่งให้ฟรีนะครับผม อ่าส่งให้ฟรีนะ แต่อยู่ไกลต้องขอค่า จัดส่งนะครับอ่า ของเราส่งโดยการขับไปส่งนะครับ ไม่มีขึ้นเทรลเลอร์นะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่สะดวกจริงก็อาจจะขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ก็ต้องแล้วแต่ตกลงกันนะครับผม อ่ารายละเอียดของเจ้า วีโก้หัวเดียวก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม